ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้วันที่ 5 แล้วเนาะ มกราคม 2565 เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับ นั่งสมาธิก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มาแบ่งบุญให้เหมือนเดิมนะครับ บุญใดที่ผมได้ทำไว้ในการสวดมนต์รักษาศีลแล้วก็ ทำสมาธินะครับ ขอบุญที่ผมทำเนี่ย ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีส่วนร่วมในบุญนั้นด้วยนะครับ ก็ อยากมาแบ่งบุญให้นะครับ อ่ะคราวนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็ แบ่งปันธรรมะเหมือนเดิมเนาะนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังไม่เป็นไรนะครับ เมื่อวานผมดูข่าวเนาะ โอไมครอน เห็นหมอบอกว่า มันจะกลับมา คือโควิดรอบนี้จะหนัก เหมือนรอบที่แล้วเลย นะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงปีใหม่คนกลับบ้านเยอะ นะครับวันนี้เชื้อมันก็กระจายไปตามจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆนะครับ เพื่อนๆทุกคน อย่าประมาทนะครับ ไม่รู้หรอกของเนี้ย มันติดง่ายนะครับ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะ คิดกังวลไปก็ทุกข์หัวใจเปล่าๆนะครับ เพราะว่าผมว่ามันคงเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันเป็นโรคกรรมนะผมว่า คนใจร้ายกันเยอะสมัยเนี้ยนะ ฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าเป็ดฆ่าวัวฆ่าควาย นะครับ ธรรมชาติเลยลงโทษเอานะครับ ก็ วัคซีนก็ต้องฉีดนะครับ แต่ผมว่า วิธีที่เราจะป้องกันตัวเองหรือว่า ทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งก็คือเราต้องทำความดี ต้องสวดมนต์นี่แหละนะครับ ใช้อำนาจของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ ช่วยคุ้มครองนะครับ มันอาจจะดูเหมือนงมงายเนาะแต่ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่า วิธีที่จะ ปลอดภัยก็คือให้รักษาศีลห้านะครับ มันจะคุ้มครองได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดคนรักษาศีลห้าเป็นประจำเนี่ย ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันก็ไปสุคติ <laughs> ไปสู่สุคติ <coughs> นะครับ เหมือนผมดู YouTube อยู่ข่าวหนึ่งเนาะ ก็มีคนถามหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปนะครับ บอกว่า เดี๋ยวนี้มันมีภัยธรรมชาติอะไรเยอะแยะเลย จะต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยหลวงปู่ท่านก็บอกว่าให้พุทโธพุทโธเข้าไว้ โยมก็ถามว่า ถ้าพุทโธแล้วจะไม่ตายใช่ไหมหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกไงบอกว่าไม่ใช่หรอก ถ้าตายแล้วจะไปสู่สุคติไม่ไปทุกขติ <laughs> คือเรื่องเป็นเรื่องตายเนี่ยมันมาทำนายกันล่วงหน้าไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นอยู่ที่เหตุปัจจัยอยู่ที่กรรมนะครับ เหมือนคราวหนึ่งในสมัยของพุทธเจ้าเนี่ย มีเณรน้อยอ่ะอยู่กับพระสารีบุตรอ่ะ พระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์เนาะก็ท่านก็รู้เลยว่าล่วงหน้าเลยว่าเณรคนนี้จะต้องตายภายใน10 วัน ก็บอกเณร ทำใจนะ เณรหมดอายุแล้วเณรจะต้องเสียชีวิตภายใน10 วันเนี้ย เณรก็ตกใจ แต่ก็ด้วยศึกษาปฏิบัติธรรมะมาก็เลยตั้งสติได้ก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวผมขอลาท่านพระอาจารย์ไปกราบไปลาพ่อแม่ก่อนที่อยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะตายแล้วขอไปเห็นหน้าแม่ครั้งสุดท้าย พอในที่สุดก็อนุญาตเณรก็เลยกลับบ้าน ระหว่างเดินทางไปเนี่ยก็ไปเจอ มันเป็นหนองเป็นบ่อน้ำไงแล้วมันแห้งแล้วก็มันมีปลาแบบที่มัน กำลังจะตายอยู่ในน้ำแห้งๆเคยเห็นไหมครับตามแอ่งตามบ่อน้ำเวลาน้ำแห้งมันจะมีเป็นขี้เลนอ่ะมันก็มีปลาอยู่เนี่ยเต็มหมดเลย ไอ้ในความที่ว่าเณรเห็นก็สงสาร ก็เลยลงไปช่วยปลาเหล่านั้นโดยเอาสบงจีวรของตัวเองเนี่ยช้อนเอาปลาไปปล่อยไว้ในน้ำนะครับแล้วก็พอเสร็จช่วยหมดทุกตัวแล้วก็กลับบ้านก็ไปลาพ่อลาแม่บอกว่าจะตายแล้วนะ ขอมากราบลามาบอกโยมเป็นครั้งสุดท้าย พอเสร็จแล้วก็ ล่ำลากันเสร็จปุ๊บ ก็กลับมาที่มหาพระสารีบุตร ปรากฏว่า ก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วยังไงก็ต้องตายแน่เพราะว่าพระอรหันต์บอก สรุปว่า วันที่11ก็ยังไม่เป็นไร เลย10 วันไปแล้ว วันที่12 13ปรากฏว่าไม่ตายคราวนี้ก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมพระสารีบุตรเป็นถึงพระอรหันต์ถึงมาบอกว่าตัวเองตายโดยไม่เป็นจริงคราวนี้ ก็มีคนไปถามพระเจ้าทำไมเณรองค์นี้ถึงไม่ตาย พระเจ้าเขาบอกว่า สาเหตุที่เณรไม่ตายเพราะว่าไปปล่อยปลา <laughs> ไปปล่อยปลา ไปต่อชีวิตอายุคราวนี้ก็เลยท่านก็เลยห้ามว่าอย่าทำนายว่าใครจะเป็นจะตาย เพราะว่ามันมีตัวแปรเยอะมันเป็นอนิจจังนี่ฮะเห็นไหมคนเราไม่แน่หรอก มันก็มีเหตุปัจจัยนะมันก็ถึงคือเราไม่รู้วันตายพูดง่ายๆไม่รู้วันตายหรอกเพราะนั้น ทางที่ดีที่สุดคืออย่าประมาทนะครับ แล้วก็ต้องภาวนาตลอดเวลาต้องมีศีลต้องรักษาศีลน่ะเพราะว่าเป็นอะไรขึ้นมามันจะได้ไปทางที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยวิตกกังวล กลัว เป็นนู่นเป็นนี่กลัวอะไรไม่รู้กลัวไปหมดเลยนะครับกลัวติดโควิดกลัวจะตาย อันนี้เวลากลัวเนี่ยเวลามันเป็นจริงๆขึ้นมาเนี่ยจิตมันตก จิตมันตก ถ้าเกิดมันเกิดตายขึ้นมาตอนนั้นนะซวยเลย คืออะไรมันวิตกกังวลมันมืดไง ถ้าวิตกกังวลถ้ามืดมืดตึ๊บอย่างนี้เนี่ย มันจะมีทุกขติเป็นที่หมายนะครับเวลาเราตายเนี่ยมันไม่มีใครรู้กับเราหรอก จริงๆนะครับไม่มีใครรู้กับเราหรอกเรานอนป่วยพะงาบพะงาบเนี่ยจิตมันปรุงแต่งวุ่นวายเลยแหละ ห่วงคนนู้นห่วงลูกห่วงหลานเห็นไหมเขาบอกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินคารเห็นไหมมันห่วงมันมีความห่วงกันอยู่ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็ห่วงมันเป็นธรรมชาติของจิตนะครับทำไมเราต้องฝึกปฏิบัติทุกวัน ทำไมต้องฝึกสติทุกวันครับ เนี่ยเตรียมตัวไว้ไงเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเราจะได้ไม่ห่วงนะครับ สาเหตุที่เราต้องฝึกสติสวดมนต์เจริญสติ ทำสมาธิเพราะทำให้ใจเราอยู่กับปัจจุบัน ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนเป็นๆตอนแข็งแรงเนี่ยเวลาเราแก่ไปเรา ป่วยเกิดเป็นอะไรขึ้นมามันจะได้ไม่กังวล ไม่งั้นมันกังวลครับมันกังวลเลยแหละมันโอ้โหจะบอกเลยกลัวนู่นกลัวนี่ ยิ่งคนรวยนะมีทรัพย์สมบัติเยอะๆนะ ไม่ไปไหนเลยไปเกาะอยู่ตรงที่สมบัตินั่นแหละนะครับตายไปไปไหนครับไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแก ห่วงหลานก็ไปเกิดเป็นหลาน ถ้ายังไม่เกิดเป็นหลานก็ไปเกิดเป็น ตัวอะไรอยู่ในบ้านนั่นแหละครับนั่นแหละคือความห่วงความอะไรอาวรณ์นะครับพุทธเจ้าท่านบอกเห็นไหมครับ ชาติปิทุกขาเนี่ยผมชอบพูดมากนะพูดเนี่ยชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสตุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิดฉังนะละปฏิธรรมทุกขังสังกิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สรุปโดยย่อรวมก็คือความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ คือความเราทุกข์เพราะยึดไง เพราะยึดว่าอันนั้นก็กูอันนี้ก็ของของกู สิ่งที่เราหามาได้นะเป็นของเราหมดเลยนะครับมันหวง จิตมันก็จะเข้าไปยึดตรงนั้นน่ะ ถ้ามันสูญเสียพลัดพรากมันก็เกิดความรู้สึกเสียดาย อย่างสร้อยหายนาฬิกาหายเนี่ย หาเหอะ หาก็หาไม่เจอเสียดายมากโหเนี่ยของแพง แฟนให้มาเป็นของครบรอบวันแต่งงานหรือว่าอะไรสักอย่างหากังวลกวายอยู่ในใจหาไม่เจอเนี่ยมันห่วงจิตมันไปตุก ถ้าเกิดไปตายตอนนั้นนะ กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แหละอยู่ในบ้านนะครับ ดังนั้นพุทธศาสนาก็คือการคือพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เราฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน นะครับ ที่ทำได้ดีที่สุดง่ายที่สุดก็คือการกำหนดดูลมหายใจนี่แหละ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้เนี่ยเราฝึกแบบเนี้ย ฝึกวันละ5 นาที10 นาที ให้ได้ทุกวัน นะครับ แล้วก็ถ้าเรานั่งสมาธิได้ไม่นานเราก็ต้องสวดมนต์เพราะว่าการสวดมนต์ก็เหมือนการทำสมาธิอย่างหนึ่งจิตมันจะจดจ่ออยู่กับบทสวดมันจะแวบไม่ได้เลยเวลาสวดเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาถ้าคิดแวบนะมันท่องไม่ต่อ มันอิติปิโสไม่เป็นเลย นะครับมันต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะเลยแหละเพราะฉะนั้น ผมมาเปลี่ยนแปลงเพราะสวดมนต์ ภายในใจนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นหรอกไอ้นางคิดอย่างเดียวไม่เปลี่ยนแปลงรู้ธรรมะอ่านหนังสือก็ไม่เปลี่ยนแปลงใจแต่มาเปลี่ยนแปลงเพราะสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่องหลายปี เนี่ยอยู่ๆมันก็นึกอยากมาพูดแบ่งปันเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันเกิดผลกับตัวเองมันดีว่ะมันทำแล้วมันใช้ได้เลยอะเราทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้ การทำพวกนี้ก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เรามีต้นไม้เราปลูกลงดินนี้นะครับปลูกปุ๊บเราก็ทำหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยรักษาโรคและแมลงนี่คือหน้าที่ของเรา นะครับ เราทำไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่ต้องสนใจหน้าที่คือเราถึงเวลาเราก็ต้องไปรดน้ำมันก็เหมือนถึงเวลาเราต้องมาสวดมนต์ถึงเวลาเราต้องนั่งสมาธิมีชีวิตประจำวันทำงานเราก็มีสติเนี่ยคือการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย รักษาเรื่องโรคและแมลงรักษาเรื่องโรคแมลงก็คือพวก ไม่ให้จิตมันคิดไปในอดีต ไม่ให้จิตมันท่องเที่ยวไปในอนาคตไม่ไปรับอารมณ์ร้ายๆเข้ามาปรุงแต่งให้ตัวเองเป็นทุกข์ พยายามมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย อันนี้คือรักษาโรคและแมลงนะครับคิดแต่กุศลสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในใจตลอดเวลาแล้วก็ละบาปไม่ทำบาปทั้งปวงด้วยเจตนา นะครับอันนี้คือหน้าที่ของเรา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมันต้องใช้เวลาระยะเวลาต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่บุญกุศลอยู่ที่บารมีของแต่ละคนบางคนก็ใช้เวลาไม่นานอย่างผมนะเป็น10 ปีขึ้นไป หลังๆผมก็ไม่ที่แรกผมก็ไม่รู้หรอก หลังๆมาสังเกตดูใจมันเปลี่ยน ใจเย็น รออะไรได้เป็นชั่วโมงวันๆโดยไม่หงุดหงิด ผมขับรถไปเขาจ้างไปนะไปนั่งรอไปรอพี่เขาที่จ้างผมไปอ่ะ วันนึงเลยนะ ใจผมไม่ขุ่นมัวเลยอ่ะผมก็นั่งดูของผมดูลมผมไปเรื่อยชึ่งช่างชึ่งช่าง จิตก็ไม่คิดอะไรก็อยู่ปกติเฉยๆเนี่ยมันวิเศษมหัศจรรย์ที่สุดเลยเมื่อก่อนผมไม่เป็นแบบนี้หรอกผมจะหงุดหงิดงุนง่าน จะแบบขุ่นมัวง่าย แต่ตั้งแต่ผมสวดมนต์ต่อเนื่องนะ แล้วก็ฝึกสติต่อเนื่องเนี่ย คือผมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เดี๋ยวนี้ผมทุกข์น้อยน้อย ทั้งที่ปัญหามันรุมเร้านะ มันรุมเร้าโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินเนี่ยเยอะมาก มาเจอโควิดรอบนี้เยอะมาก เยอะอะแบบจนแบบถ้าเป็นคนอื่นนะผมว่าประสาทกินไปแล้ว นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนผมทุกข์ตายห่าเลย แต่ผมก็ทุกวันนี้ผมไม่ทุกข์เลย ผมก็อยู่แต่กับปัจจุบันก็ค่อยๆแก้ไปแก้ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรเขามาทวงก็คุยกับเขาดีๆ บอกว่าโควิดมันเนี่ยก็เห็นอยู่วันขายได้ไม่ถึง200อ่ะผมจะเอาเงินที่ไหนไปให้เรา เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเราไม่กลัวเราก็ไม่โกงด้วย นะครับ เราก็หาวิธีเอาเนี่ยอย่างผมถึงมาขายของออนไลน์ไง นะผมโพสต์ขายนู่นขายนี่ชวนคนนู้นทำงี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลหรอกผมรู้อยู่เพราะคนมัน ก็เดือดร้อนด้วยกันทุกคนเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ลองทำดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะเห็นใจช่วยสนับสนุนคนมั่งนะครับถือว่า ช่วยนักปฏิบัติคนหนึ่ง ก็ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยรักษาโรคและแมลง มันส่วนการเจริญเติบโตการให้ดอกออกผลนะเป็นหน้าที่ของต้นไม้ถ้าเราทำถึงเวลามันนะ อย่างต้นไม้อะเราปลูกเนี่ยมะม่วงเนี่ยสมมติรดไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไม่เกิน3 ปีหรอกเดี๋ยวมันออกดอกออกช่อออกลูกให้เรากิน เนี่ยผมปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านอ่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าทำไมงามจัง ใส่ปุ๋ยอะไรทำไมต้นไม้สวยจังต้นใหญ่ๆนะครับผมเคยถ่ายรูปลงไปดูเนาะผมปลูกบงปลูก ไม้ด่างเนี่ยพวก สาวน้อยป่าแป้งอะไรตระกูลบอนที่เขาฮิตเนี่ยโอ้โห สีมันแจ๊ดมากสวยสดงดงามมันมีแต่คนถามมาผ่านมาก็ชมบอกว่าทำไมปลูกต้นไม้สวยสวยจังจริงๆผมไม่ได้ปลูกสวยหรอกมันเป็นของมันเองผมแค่ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยหน้าที่ของผมมีแค่นี้แหละ นะครับ ว่างๆผมก็จะไปเดินพรวนดิน มีขี้วัวขี้ควายผมก็มาใส่ นะครับ มีหนอนมีอะไรผมก็เก็บเอาไปทิ้ง ไม่ให้มันกินใบไม้ มันทำหน้าที่ของผมแค่นี้แหละส่วนหน้าที่ของต้นไม้ใบไม้มันก็ทำหน้าที่ของมันคือมันก็ออกดอกออกผลผลิดอกให้สวยดูแลวจะเดินตาจะเดินใจ นะครับจริงๆสาเหตุที่เรา เป็นทุกข์วุ่นวายกันทุกวันนี้ เราปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าเพราะว่าเราไปเอาหน้าที่ของต้นไม้มาเป็นหน้าที่ของเรา คือปฏิบัติไปมันไม่ได้ผลก็ ยังทุกข์อยู่อย่างเงี้ย ก็เอ๊ะทำไมธรรมะไม่ช่วยให้พ้นทุกข์เลย คือมันยังคิดไม่ถูกอ่ะ มันยังทำปฏิบัติไม่ถึงที่มันก็เลยเป็นทุกข์นะครับจริงๆสาเหตุของความทุกข์จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่จิตมันขาดกำลัง เราไม่ทำจิตให้มันสงบอ่ะอย่างผมเมื่อก่อนผมก็เป็นทุกข์มากผมแค่นั่งคิดนั่งอะไรมันก็ทุกข์มันไม่หายทุกข์หรอก ตอนหลังมาสวดมนต์เท่านั้นแหละสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันอ่ะใจมันค่อยมีกำลังพอใจมีกำลังเนี่ยมันทนต่ออารมณ์ได้ เราก็ใช้จิตตรงนี้เป็นฐานในใช้ในการเดินปัญญาพิจารณาเอา แล้วก็ฟังครูบาอาจารย์เทศมันก็อ๋อเป็นแบบนี้อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อคือเข้าใจมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าใจมันยอมรับปรับใจจนจิตมันแข็งแกร่งมีกำลังแล้วไม่เป็นทุกข์เนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่งนักปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ย อ่านแล้วจำมาแล้วก็ไปนั่งคิดเอามันก็เลยแก้ปัญหาทางใจไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถึงปฏิบัติบางทีถ้าเกิดไปไม่ถูกไปติดที่ฤทธิ์อิทธิอะไรพวก ภาวะที่มันแปลกๆอ่ะก็ ก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับมันจะหลงทางนะครับ ของผมเนี่ยเอาตรงประเด็นเลยทำยังไงปฏิบัติยังไงให้ใจมันไม่เป็นทุกข์ให้มันทุกข์น้อยลงผมก็ใช้วิธีสวดมนต์เจริญสติแล้วก็นั่งสมาธิทุกวันแล้วก็ ทำอะไรก็มีสติเมื่อวานนี้ผมลองคลิปไหมผมล้างจานผมก็มีสติอยู่ในที่ในการล้างจานนั่นแหละไม่ให้ใจมันไปที่ไหนคือเราปฏิบัติในทุกที่ทุกเวลา นะครับต้องทำเอา นะครับ ก็ ที่เอามาออกคลิปเนี่ยก็แค่มาแบ่งปันเนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอาจจะมีใครสักคนแหละที่มีจริตคล้ายๆผมอะ อยากเอาลองปฏิบัติเนี่ยอยากให้ลองทำแบบนี้นะครับ อย่าไปรีบร้อนปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอกทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำให้มันสม่ำเสมอให้มันต่อเนื่องนะครับ ถึงเวลาต้นไม้มันจะโตของมันเองนะครับอย่าทำทำหยุดหยุด ถ้าเราทำทำหยุดหยุดมันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้3วันมันไม่โตเราถอนไปปลูกที่อื่น มันก็ไม่โตอีกมันดูเท่าไหร่มันก็ไม่โตมันเท่าเดิมก็ถอนไปปลูกที่อื่นอีกมันหาว่าที่ดินไม่ดีมั่งอะไรมั่งอ้างนู่นอ้างนี่ ถอนไปถอนมาต้นไม้ไม่โตตายเลย อยู่ๆต้นไม้เขียวเฉาไปตายไปเลยครับคือเลิกปฏิบัติไปเลยไม่ทำแล้วพอแล้วไม่ได้ผลนะครับธรรมะมันต้องสร้างเหตุเยอะๆครับ แล้วก็ไม่มีระยะเวลาหรอกต้องทำยันตายเลยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทำจนกว่ามันจะ คือเราก็ทำต้องไม่หวังด้วยนะ ครับอย่าไปหวังนู่นเป็นนู่นเป็นนี่วุ่นวายครับนะครับเราธรรมะนี่มีประโยชน์ในปัจจุบัน ครับ อยู่เป็นสุขในปัจจุบันด้วยสติอันนี้คือจุดมุ่งหมายสูงสุดแหละ ทำยังไงเราอยู่เป็นสุขในปัจจุบันด้วยสติไม่ให้จิตมันท่องไปในอดีต ไม่ให้จิตมันท่องไปในอนาคตให้มันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ ลมหายใจนี่แหละนะครับ แค่นี้แหละพอแล้วไม่ต้องปฏิบัติมากนะครับไม่ต้องไปไหนด้วยนะครับถ้ารู้แล้วรู้วิธีแล้วเข้าใจเนี่ยอยู่บ้านทำได้เลยนะครับ ก็ บุญใดที่ผมทำไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับก็ขอแบ่งบุญกุศลนั้นให้กับเพื่อนๆทุกคนขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ย ปลอดภัยจากโรคโควิด นะครับ ไอตัวใหม่เนี่ยนะครับโอไมครอนเนี่ยนะครับมันคงจะหนักแหละผมดูแล้วนะ ก็ขอให้บุญกุศลที่ผมทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยโปรดช่วยคุ้มครองพิทักษ์รักษาเพื่อนๆและครอบครัวทุกคนให้ปลอดภัยนะครับเพียงปลอดภัยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ